โอ้ย สวยงามเลย
คมบาดใจ
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ดอกงามเลย มาครับ โอ้โห อีกดอกหนึ่ง มาครับ มันมา โอ้โห ดอกไงอันตัน มาพี่น้อง เปิดออกมาครับ เปิดผ้าม่านกั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับพ่อจงอะลางสะออนนะครับ บ่าวเอและก็ตานนท์นะครับ มื้อนี้เฮาสิพากันเข้าป่าคือเก่า มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ เปลี่ยนหมายใหม่ครับ มาลุ้นเบิ่งว่าแถวนี้สิมีเห็ดบ่ ไป
โจ
ดอกแรกแหกหมานสำหรับเช้านี้ครับ เห็ดผึ้งขาวนะครับ หรือว่าผึ้งไข่ทางนี้ ดอกตุ้มๆ ครับ กำลังออกครับ คิดว่าอีก 2 มื้อเนาะ พอดีเนาะ ส่ำนี้นะ จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ กำลังออกมาเห็ดระโงก
สองดอกเท่านั้นแหละ
โอ้ โห อีกแล้ว จังสีได้ไหมมันหมาน อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย สวยงามเลยนะ
คมบาดใจ
กลับมาแล้ว สวยงาม ออกใหม่ ครับ แหว่งนิดนึงครับ <laughs> บ่งกือกิน นะครับ เดียวๆ เพียวๆ ครับ แต่ว่าดอกสวยได้ใจครับ งามๆ เลยนะครับ โอ้ ธรรมชาติสุดๆ ดอกน้อยปิดไว้ครับ มาครับ ดอกงามๆ เลยครับ เหมือนเดิม โอ้ย มีเจ้าของแล้วตัวนี้ครับ บอกหอย หอยทากปะ เอาไว้ให้เขากินครับ ดอกเดียว พอแล้วครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ หรือว่าเห็ดผึ้งเหมือนแอ นี่ครับ ดอกงามๆ เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บเลยครับ เนื้อแน่นขาแน่นครับ เป็นที่ต้องการของตลาดแฮง มา ครับ งามๆ เลย โอ้ ขาสวยๆ บ่อยากสิบรรยายครับ เห็ดตับควาย
เกิดในโพนเลย
เกิดในโพนจังซี่นะครับนี่เนี่ย จอมปลวก โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย สองดอกแรกแห่งป่านี่ครับ
โอ้ เห็ดผึ้งเขาเด้อเพิ่นเอิ้น
ครับ เห็ดผึ้งเขา
เขายังแต่ว่าแซ่บนะ
ครับ ดอกนี้บ่เอาไว้แม่งกินครับ เห็ดผึ้งเขาหรือว่าเห็ดผึ้งเตี้ยนะครับ หลากหลายชื่อ แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกัน ดอกงามอยู่เด้นี่ครับ
ว่าขาเพิ่นน่ะ
มาครับ อุ้ย ขอยืมมีดบ่าวเอนะครับ นี่ มีดยักษ์เพิ่น ชึบ นี่ดอกหนึ่งครับ อุ้ย คุณค่าแก่การคู่ควร โอ้ ดอกงามแฮง พ้อไข่กับแก่ <laughs> เห็ดระโงกครับ ระโงกเหลืองเนี่ยนี่ หมายใหม่ครับ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดระโงกเหลืองนะครับ เห็ดผึ้งขาวครับ ดอกงามแฮง ก็ยังออกจังซี่ ออกเอียงๆ เห็ดระโงกหอเอ็นเมืองปีศาจ <laughs> โอ้ย ครับ มันหมาน โอ้โห ดอกใหญ่อันตัน ถือว่าใหญ่สุดในเขตนี้เนาะ เท่าที่เบิ่งนะครับ เห็ดจังซี่นะครับ ตั้งแต่ผมเก็บมาโซนนี้ โซนนี้ได้ครับ <laughs> บ่แม่นออกทั่วป่าได้ครับ ขาใหญ่ๆ จังซี่นะ ดอกตุ้มๆ ดีครับ โอ้ ฉ่ำๆ เลยครับ ฉ่ำน้ำมันวาวกับเห็ดสดครับ มันมาครับ นี่ดอกตูมครับ
พ้อเพิ่นดีเนาะเมื่อกี้ <laughs> เก็บลูกเพิ่นดิ
เมื่อกี้หัวหน้าโป หัวหน้าโจก <laughs> หัวหน้าแก๊งครับ นี่ลูกน้องกำลังโผล่ตามมา เอ้ย อยากไปกับบ่าวยงกับบ่บอก มาแล้วครับ ดอกงามๆ ครับ กำลังขึ้นใหม่ครับ คิดว่างามอยู่เด้ โอ้โห ดอกนี่สุดยอดเลย มันๆ ครับ ตามมาค่ะ ต้องลงกระต่ายเนี่ย
ไป
ครับ งามๆ เลย พี่น้องเอ้ย เรียงในต้นไม้ครับ หากันต่อ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ดอกงามๆ เลย เห็ดสดๆ นี่เวลาจิ้มหรือว่าจับเบิ่งนะครับ มันจะมีความฉ่ำแล้วก็เย็นมือนะครับ ดอกงามๆ ผึ้งขาว เอ้ย เห็ดระโงกขาวครับ แถม ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้น เห็ดผึ้งขาว ดอกงามมากเลย ขาวเนียนครับ ครับ
ออกหน่อยดอกไง
เอา <laughs> ปิด ตัดผิดสัน <laughs> ดอกงามๆ ครับ เห็ดผึ้งมันแอหรือว่าขาลายครับ นี่ ดอกงามๆ เดี๋ยวดอกนี้ครับ โอ้ย
บ่มีตุ๊กตาล้มลุกเนาะ นั่นแหละ
มาพี่น้อง เปิดออกมาครับ เปิดผ้าม่านกั้ง อ้อ ที่โถ สุดยอด สุดยอด มันๆ โอ้โห
เงาเดียว
หมู่ใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ แกงอิ่มเลยหมู่เดียว มันๆ ครับ นี่ โอ้ ดอกงามๆ ครับ สองดอก ลูกพี่ใหญ่อยู่นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดมืดแอ ดอกงามอยู่ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ
แม่เจ้
ก็จะเป็นคานมาได้
พอแล้วครับ มันๆ ครับ พร้อมผึ้งดำพร้อม โอ้ ผึ้งดำ มาครับ โอ้โห อีกดอกหนึ่ง ดอกค่อนข้างใหญ่นะโซนนี้เนาะ ครับ เป็นคล้ายๆ กับขี้ถ่านครับ มันๆ ดอกนี้งาม โอ้ ดังกบแล้วครับ ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับ โซนนี้ มาแล้วครับ ดอกสวยๆ งามๆ อีกแล้วครับท่าน ยอดครับ งามๆ นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ หรือว่าเห็ดขายีราฟ <laughs> แม่นนะครับ บอกเลยครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับนี่ แต่เจอดอกใหญ่ๆ ขายาวเป็นศอกเลยครับ ครับ นี่คือเห็ดผึ้งขาวนะครับ งามกว่าจริงครับ แต่ว่ามันเป็นโม่นะครับ นี่ที่เรียกว่ามันเป็นเชื้อรานี่ครับนี่ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ จังซี่อย่าเอาไปกินครับ เบิ่งใต้หมวกดอกครับ เป็นจังซี่เห็นบ่ นี่ ถ้าดอกสมบูรณ์แบบดอกดีๆ ครับ จะเป็นจังซี่นะครับ นี่ดอกดี อันนี้ดอกเสียนะครับ จังซี่อย่าไปกินนะครับ อันตรายครับ นี่ ถิ่มครับ ดอกงามๆ แบบนี้ เอามีโง่ป่ะ ดอกงามๆ อีกแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้บอกเลย ยกให้เขาครับ สวยงามมาก มาแถวโซนวัดหนองจองครับนี่ ใหญ่โซนอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ ออกจากพระลานแอวขันมาพี้ครับ ถือว่าไกลเติบอยู่ครับพี้ มาทางป่าหนองจอง มันๆ ครับ มาแล้วครับ เห็ดผึ้งแดงครับ งามๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ย่างไกลเติบอีกมื้อหนึ่งเนาะ นะครับ ถ้าจากเมื่อวานนะครับ กับผลงานที่ได้ช่วงเห็ดวายนะครับนี่ พอได้อยู่ครับ มันหมานอยู่ครับนี่
ดอกจุ้มๆ
หลากหลายเห็ดนะครับ มื้อนี้ถือว่ามีแต่ดอกงามๆ เนาะ
ฝนมาซื่อๆ ดอกก็
ยิ่งเป็นเห็ดผึ้งนะครับ ผึ้งขาวนี่ครับ จังซี่ครับ ว่าผึ้งไข่นะครับ เห็ดระโงกก็ดีครับ มีแต่ดอกงามๆ ตุ้มๆ มื้อนี้ ถ้าแม่นมันออกหลายก็คือสิเก็บม่วนกว่านี้เนาะ ครับ
มาแล้วฝน
ตอนนี้ฝนกำลังมาครับ ต้องกลับก่อน สำหรับมื้อนี้ผมสามคนลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับๆ
มัน
จวด
นี่แหละ โล่งๆ เลยแหละครับ
ไปไป ฝนตกแล้ว